วันนี้มหามุนีไลฟ์สดพาดพิงอาจารย์เบียร์เอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาดัดแปลงไม่ใช่หลักคำที่พระพุทธเจ้า สอนเอาไว้ทั้งหมดตกลงอาจารย์ดัดแปลงจริงไหม ก็หลักฐานมาสิว่าดัดแปลงจริงไหม แล้วคนที่พูดศึกษาหลักธรรมพระพุทธเจ้าหรือยัง ที่บ้านมีพระไตรปิฎกสักชุดหนึ่งไหมเคยเปิดหนังสือพระไตรปิฎกอ่านบ้างหรือยังหนังสือพระไตรปิฎกสักเล่มเคยเปิดอ่านไหม ก่อนที่จะวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาว่าใช่หรือไม่ใช่ถูกหรือผิดตัวคนที่พูดอ่ะมีความรู้มากพอไหม ถ้าไม่มีความรู้ภาคพอไม่ต้องไปเที่ยวติตำแหน่ตำหนิติติงชาวบ้านเขา ถ้ามีความรู้มากพอมีเหตุมีผลมากพอค่อยตำหนิติติงเขา ดังนั้นไปถามเขาว่าเขารู้จริงหรือเปล่า เขายังทำไสยศาสตร์เครื่องรางของขลังอยู่เลยเนี่ยเหรอคนรู้จริงในหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าอยากรู้จริงไม่จริงมาคุยกับอาจารย์ได้จริงๆปู่มหามุนีอาจารย์คิดว่าคงไม่ได้มีประเด็นอะไรกับอาจารย์หรอกแต่แค่ให้ให้เหตุผลเฉยๆคงแสดงความเห็นเฉยๆ คงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากแต่ถ้ามีปัญหามาคุยกับอาจารย์ได้ เพราะก่อนหน้านี้อาจารย์ก็คุยกับมหาปู่มหามุนีไปเจอกันในรายการคนดังนั่งเคลียร์สมัยที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์จะทำรายการอยู่ก็คุยกันดีนะไม่ได้มีอะไรก็คุยกันต่อหน้าลับหลังก็คุยกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าปู่มหามุนีคิดว่าสิ่งที่อาจารย์สอนผิดจริงขึ้นไลฟ์สดคุยกันได้ แล้วลองมาคุยกันว่าอาจารย์ดัดแปลงคำสอนพระพุทธเจ้ายังไงมาคุยกันแต่ขอให้มีความรู้จริงๆนะถ้าไม่มีความรู้จริงๆคนที่เสียไม่ใช่อาจารย์แต่จะเป็นตัวอาจารย์แต่จะเป็นตัวเขาเองนะเพราะฉะนั้นถ้ามั่นใจนัดวันเวลามาคุยกับอาจารย์ได้ อาจารย์ไม่ได้มีปัญหากับปู่มุนีไม่มีเคยคุยกันดีเขาก็ยังเคยทำคอนเทนต์กับอาจารย์ด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้เห็นเป็นปัญหาอะไรและอาจารย์ก็ถึงวันนี้แม้จะใส่แม้จะอะไรอ่ะจะพูดให้ความเห็นจะสะกิดอาจารย์หนักแค่ไหนก็ตามอาจารย์ไม่ไม่ได้เกลียดตัวบุคคลอาจารย์บอกแล้วว่าอาจารย์ไม่เคยมีปัญหากับตัวบุคคล แต่ถ้ามั่นใจ คิดว่าตัวเองคิดถูกแล้วคิดว่าอาจารย์พูดผิดเอาคำสอนพระพุทธเจ้ามาดัดแปลงไม่ใช่หลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาคุยกัน นัดวันเวลามา นัดวันเวลามาคุยกับอาจารย์ได้นะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดคุยกันแล้วไม่ต้องตัดสินกันว่าใครถูกใครผิดให้คนฟังเขาฟังเองว่าใครถูกใครผิด ลองดูได้ไม่ใช่ปัญหา ได้หมดอืม ถ้าดัดแปลง แต่ไม่ขัดแย้งกับหลักคำสอนสามารถทำได้แต่ถ้าดัดแปลงแต่ขัดแย้งกับหลักคำสอนทำไม่ได้ ดังนั้นมันต้องดูบริบทที่เขาพูดความหมายคือดัดแปลงแบบไหนถ้าไม่ใช่หลักคำสอน แต่ที่อาจารย์พูดมันคือหลักคำสอน มันอยู่ในหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไม่หลุดออกจากหลักนี้แน่นอน ใครมีปัญหากับอาจารย์น่ะสามารถขอขึ้นได้นะ คือถ้าไปกลุ่มเราอ่ะคนมันไม่เยอะไง มันไม่มีใครฟังเราไงประเด็นน่ะแต่ถ้าอยากจะคุยกับอาจารย์สามารถขึ้นมาคุยได้ แต่ต้องนัดวันเวลาแค่นั้นเองต้องนัดวันเวลามา ไม่ใช่จู่ๆจะมาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้ว่ามีประเด็นอะไรมันต้องคุยกันก่อนว่าจะคุยอะไรจะคุยเรื่องอะไรมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์